วันนี้เจ้า Acer Aspire 7 นะครับผม นี่ AMD Ryzen ซีรีส์5 นะครับผม 5500U เดี๋ยวเอามาขุดกันครับผม
Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไอ้ตัวAcer Aspire 7 ตัวนี้นะCPU ตัว Ryzen 5 5500U เดี๋ยวเอามาลองดูขุดดูว่า มันโอเคไหม ก็ไปโหลด NiceHash กันมานะ น่าจะไม่ยาก เดี๋ยวรอให้มัน benchmark ก่อนนะครับผม เบื้องต้นนะฮะ ดีไว้ ในนี้มันมีทั้งหมด 3 ตัวCPU ผมขอปิดไปแล้วกัน ตัวนี้มันมีตัว GTX 1650 ฝังมาอยู่ในตัว แล้วก็ตัว APU ที่ติดมากับตัว CPU ตัวนี้จะเป็น AMD Radeon อันผมเดาว่า ขอโทษไม่ได้หาข้อมูล น่าจะเป็น Vega 6 มั้ง นี่มาเดี๋ยวมา dashboard เดี๋ยวเรามาขุดดูนะ ให้มัน benchmark ไปก่อนแล้วกัน อ่ะมาละ เห็นในโค้ดสคริปต์แล้วใช่ไหมครับ มันกำลัง โหลด DAG ไฟล์อยู่ครับผม สักครู่ครับ ตัวGPU เอ้ยขอโทษ APU ที่ติดมากับ CPU ตัวนี้ มัน benchmark ไม่เจอ น่าจะขุดไม่ได้ ขุดได้เฉพาะไอตัวGTX คร่าวๆนะครับผม เนี่ย อันนี้ผมไปปรับตัวค่าเงิน ต่อวันนะมันประมาณ 46 บาท เดี๋ยวผมดูก่อนมันขุดอะไรวะเนี่ย ตัวมันเป็นโน้ตบุ๊กนะ CPU เอ้ยขอโทษ ตัว GPU ตัวเนี้ยทาง NiceHash อ่ะ มันใช้ตัวNB มันย่อมาจาก Notebook Miner นี่แหละครับ มันจะคนละตัวกับที่ว่าใช้กับของไอตัว CPU ของ CPU จะเป็นตัวนี้ คนละตัวนะครับผม โอ้โห เสียงพัดลมดังมากเลย เดี๋ยวผมยกให้ดู อันนี้มันเป็นพัดลมของฝั่งตัวการ์ดจอนะของไอตัว GPU นะ ดังเหมือนกันนะ โดยส่วนตัวนะครับผม อีก40 กว่าบาทเนี่ยผมไม่ทราบว่าแต่ละคนเนี่ย มันความคุ้มค่าแต่ละคนเท่ากันไหม ด้วยว่าเครื่องมันใหม่นะมันประกัน3 ปี หลักๆนะผมว่าที่มันจะพังอันดับแรกเลย เนี่ยครับ ผมว่าอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า คือ เราเปิดขนาดเนี้ยมันเอาไฟไปเลี้ยงไอตัวการ์ดจอมันจะกินมาก ในระดับแบบ ผมไม่มีเครื่องวัดเลยนะ เนี่ย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ว่าจะพังนะผมว่าน่าจะเป็นการ์ดจอแหละ แต่ถ้า ใครไม่แคร์เรื่องมันมีประกัน3 ปี แล้วเสียบปลั๊กไว้เฉยๆแล้วก็ ให้ตังมันเข้า wallet ไปแล้วกัน แล้วแต่ครับอันนี้ผมมาทดลองให้ดูเฉยๆว่ามันวันหนึ่งขุดได้เท่าไหร่นะครับประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวขอบคุณที่ตามชมนะครับสวัสดีครับ